สวัสดีค่ะ มาพบกับ jk นะคะ พาทุกท่านมารับชมรถสวยเช่นเคยเลยค่ะ เป็นรถมือสองนะคะ Nissan Teana รถยนต์ปี ศูนย์สี่ รถบ้านแท้เจ้าของลำดับที่สองนะคะ เครื่องเดิม V หก ขับสนุกเชื้อเพลิง สอง ระบบ ทั้ง Lpg และน้ำมันนะคะ เป็น Lpg ระบบหัวฉีดค่ะทุกท่าน รถทรงสวยจัดทรงมาสวยๆเลยนะคะ เกียร์ออโต้ เปลี่ยนนุ่มๆครบๆค่ะ ช่วงล่างดีนะคะ แน่นๆเลี้ยวสุดไม่มีดังนะคะ รถทรงสวยหรูดูดีมีระดับค่ะทุกท่านภายในก็กว้างขวางพร้อมกับออปชันที่ครบครันน่าใช้งานมากๆเลยทีเดียวนะคะ ล้อแม็กหล่อๆค่ะ เอกสารชุดโอนมีให้ครบนะคะ ภาษีพรบไม่ขาดค่ะ ปี หกหก นะคะ นี่เป็นรูปโฉมของภายในนะคะ ซึ่งออปชันแต่ละอย่างนี้ใช้งานกันได้ปกตินะคะ รถสภาพสวยใสพร้อมใช้ค่ะ ราคา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท เกียร์ออโต้นะคะ กว้างมากค่ะภายในนะคะ กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้านะคะ เกียร์ออโต้ แอร์เย็นค่ะ ความร้อนปกตินะคะ รถอยู่ที่ สามพราน จังหวัดนครปฐม ท่านใดสนใจรถเก๋งคันนี้นะคะ ท่านสามารถติดต่อไปดูไปทดลองขับก่อนได้ค่ะ ติดต่อนัดหมายกับผู้ขายโดยตรง ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้แอดมินขอลาไปก่อน ก่อนจากการฝากกดไลค์กดติดตามไว้ให้หน่อยนะคะทุกท่าน สวัสดีค่ะ